ขอไฟหน่อยอ่า ส่งเลยนั่นแหละ
รถนะ
เบรกแตะเบาๆเออค่อยๆเติมเนี่ยนะนะ มันนุ่มไหม
นุ่มกว่าเดิมครับ
เออนุ่มนวลแต่หนักแน่นใช่ไหมมันหยุดแน่นๆอ่ะอืม
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวไปเลยยาวไปเดี๋ยวไปผมให้ลอง เอ บี เอส อืม มันต้องหาที่เป็นทรายใต้ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้
อ่า
อ่าซ้ายอ่ะเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับด้วย ไปอีกหน่อยก็ได้ตรงนี้ทรายมันไม่ออกเยอะอ่าเนี่ยกระแทกลงไปเลย นะรู้สึกไหมว่า
อืม
เอ บี เอส มันแตกต่างจากของเดิม
ครับผม แตกต่างกว่าเดิมเยอะเลยครับเนี่ย
แตกต่างเลยนะอืม
ครับผม
คนนั่งรู้สึกรู้รู้สึกโดนโยนไหม รู้สึกโดนโยนไหมวันนี้
รู้สึกเสียวกลัว
ไม่แต่ว่ามันไม่โดนโยนเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ไม่โดนค่ะ
เออเมื่อก่อนนี้มันเหวี่ยงเลยเนี่ยกลับรถเลยเออโอเค เอ บี เอส มันก็แน่นนะ
แน่น
มันมันมันแบบมันไม่ มันไม่เหมือนของเดิมของเดิมนี่ เอ บี เอส ทำงานนี่ มันไหลเลย
อันนี้มันจะอยู่เหรอครับ
เออ เอบี
มันรู้
เอส ทำงานแต่อยู่ไม่ไม่กี่ทีเองก็ก็แล้วก็อยู่เลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ถนนเนี่ยมันจะต่างกันด้วย ล้อซ้ายนี่เหยียบ กวดเหยียบทรายอยู่ล้อขวานี่ถนนดี
เยี่ยม ใช่ใช่ครับ
อืมต่างสักเลยถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำนี่อย่างนี้อย่าไปลองนะบอกเพื่อน <laughs> อันตรายนะ ม้วนได้เลยอ่ะสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับวันนี้ ดึกหน่อยฮะ วันนี้
เอาสิ
เอ่ออะไรอ่ะ มาจากนครปฐม นะได้ยินไหมเหมือนเหมือนข้างหลังทำงานแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ไม่มีนะ
ใช่ ไม่มีครับข้างหลังไม่มี
เอ บี เอสเออ ว่าเขาใส่มายังไงทำไมไม่ทำงานก็มันเป็นดัมไง
โอ้
มันต้องทำงานกับดิสดิ เอ บี เอส อืมใครบอกจะหมุนมาลองดู ไปลองเองก็ได้หน้าดิสหลังดำที่ว่าไม่หมุนเนี่ย กระแทกเลยตุ้ม หมุน
ครับผม
<laughs> เอาเลยฮะสะพานนั่นแหละ สวัสดีทุกๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ อ้าวเบรก อืมถึงจุดหยุดนิ่งเลย
ดีดีกว่าเดิมเยอะครับ
อะ
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
มันไม่ไม่ไม่เหวี่ยงไม่อะไรเลยนะ
ไม่เหวี่ยงแล้วมันท้ายมันไม่ปัดด้วยครับ
เออ
โอเคเลยครับเนี่ย
อะ
สุดยอดครับ
ยอดนะมันโอเคนะไม่ ไม่เสียดายตังค์แล้วนะ
ไม่เสียดายครับ
<laughs> บอกแล้วเนี่ยมัน ได้ผลจริงๆ สวัสดีครับเสี่ย เสี่ยแก๊ก สวัสดีครับเสี่ยเปิดสวัสดีเสี่ยชัยวัฒน์ เสี่ยโชคชัยเสี่ยตาย เบรกอืม เสียพยุง เสียวิรัตเสีย ศักดิ์ชัยชื่อเพราะจังเลย เสียวิทย์ เสียณรงค์ เสีย สุริยา รับรองจะติดใจขอบคุณครับเสียเปิร์ดเนี่ย <laughs> เจ้าของเสียเปิร์ดนี่เจ้าของเวลไฟ ป้ายแดงสั่งชุดใหญ่เลยไงที่บอกอ่ะ <laughs> สวัสดีครับเสียสนิท เสียวัชรพงษ์ เสียเปา เสียวัชรพงษ์สุดยอดครับขอบพระคุณมากครับ test test ตอนมืดๆมันไม่มีฝนนะเสียดายไม่มีฝนอยากให้ test ตอนฝนด้วยซ้ำไป สวัสดี สวัสดีครับเสียชัดชัยเสียต้น เสียอรุณตรงไปก่อนครับแยกหน้า
ได้ครับ
เสียพิสารสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเสีย เสียโชคชัยสวัสดีครับ เป็นพราโดหลังอย่างเดียวฮะข้างหน้าเปลี่ยนผ้าเบรก สายถักรอบหน้ามาใหม่ สวัสดีครับเสียณชนก เสียกมลเสียวรพร เสียนาเสีย ตาม เสีย ตัดสินใจดีๆจะไปหรือไม่ไป เสียกัปตัน ใช่ครับเป็นดิสเบรกหลังเปลี่ยนดิสเบรกหลังพาอ๋อ รถเก๋งน็อตสี่รูหลังเปลี่ยนเป็นดิสเบรกได้ไหมได้ทำไปแล้วครับมีมีมี เดี๋ยวไว้ทักแชทมาจะส่งรูปให้ดู สวัสดีครับเสียพงศักดิ์เสียกัปตัน เสียพงศักดิ์ขอบคุณมากสวัสดีครับคิดถึงครับ เสียวัชรพงศ์สวัสดีครับ อืมนี่เลยเสียวัชรพงศ์นี่บอกว่า ใช่ครับถ้ามีฝนด้วยเห็นชัดเจนเลยนะยืนยันมาอีกเสียงหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับเสียอนุวัฒน์เสียสุรพล สวัสดีครับเสียธนกร เสีย ธีร วัฒน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารอชมนะครับ เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์เช้ารอชม เดี๋ยวจะโพสโอ้แต่คันนั้นเขาไม่ยอมให้เขาไม่ยอมไลฟ์อ่ะ เออ
ใช่ครับเดี๋ยว
สรุปแล้วเป็นไงฮะสวัสดีครับเสีย
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ธีรวัฒน์เทีย นิพัฒน์ เนี่ยฮะแยกเนี่ยอันนี้อันนี้ซอยนี้
หน้าก็ไม่ทิ่ม
เลยละเลยละเลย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 ละเลยละเลยละเลยละ เออเป็นไงครับ
ข้างหลัง
นะ
ไม่
รู้
ปกติถ้าเกิดแบบเราข้างหน้ามันจะทิ่มเลยใช่ไหมจะไม่
เออ เออมันจะโยนนี่นี่นี่เรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะมัน เออมันอยู่
ดูโทรศัพท์นี่ยังสบายสบายเลยเออ
ใช่ค่ะ เล่นโทร
เห็นไหมบอกแล้วอย่าไปแย้ง <laughs> ตอบเดี๋ยวมาเที่ยวหน้าชุดใหญ่เลยรถต้องแต่งอันนี้ผมพูดจริงๆนะ
ค่ะ
รถต้องแต่งถ้าไม่แต่งเดี๋ยวป้ายแดงมันยั่วกิเลส <laughs> เดี๋ยวนี้มันต้องไปเพิ่มอีกเยอะ <laughs> มีรถต้องแต่ง อ่ะตกลง รู้สึกว่านั่งผู้
ดีกว่าเดิม
ผู้โดยสารก็ยังรู้สึกเลยนะว่าแตกต่าง
ใช่
ครับ ไม่โกหกใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับที่วางใจขอบคุณครับ
พอดีเขาว่าเขาศึกษาที่เนี่ยดีแล้ว
อืมครับครอบครัวครับ
บอกมั่นใจที่เนี่ยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดี สวัสดีเสียไฟแดงโอ้ ไฟแดงรีบไปไฟเขียวไม่ไป <laughs> เสียกั้ง ครอบครัวอิ่มอุ่นขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ครับผมขอบพระคุณมากครับเสียพิสาร สั่งมาอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวผมตามให้ เสีย เลมอน ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่าเอาเป็นว่าเสียพิสารก็ ก็คันที่เราเคยคุยกันนะฮะที่ว่าคันแรกมาแก้ คันคันที่สองนี่สไลด์มาเลยไม่ต้องคุยเลยเรื่องราคายกมาเลย <laughs> ทำก่อนจ่ายที่หลังเลย ครับขอบคุณครับอันนี้ล้อเดิม จะมืดๆหน่อย เดี๋ยวเปิดไฟได้ไหมเนี่ย ข้างหน้าเดิมรถเดิมๆฮะ ไม่ใช่รถซิ่งมาจากนครปฐม ครอบครัวครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับเอาไว้รับชมกันใหม่ฮะ สวัสดีครับเสี่ย ทอมมี่เสี่ยทอม เสี่ยวิรศักดิ์ขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชม ขอไลค์ให้ผมนิดขอแชร์ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยขอบคุณครับ สวัสดีครับเสี่ยศักดามาที่หลังเดี๋ยวยังไงดูย้อนหลังเนี่ยฮะ test test รถ ทั้งผู้โดยสารทั้งคนขับ ทั้ง driver ทั้งคน ทั้งผู้โดยสาร ออกมา ให้การรับรองแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ